พาทุกคนมาชมคลิปนี้นะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งนะครับ ในไลฟ์ของน้องขุยอัน เธอเองก็เปิดเพลงของแน็กชาลีและก็ดู MV ไปด้วย เพลงนี้ชื่อว่าเพลงคนเลวๆนะครับ ปล่อยไปเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ยอดวิวตอนนี้ก็2ล้าน2เธอก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ไปถึงจังหวะหนึ่งนะครับ พระเอกกับนางเอก เขาก็จุ๊บกันนะ น้องขุยอันถึงกับร้องอุ้ยเลยนะทุกคน ทั้งเขินทั้งดูกันเลยนะ แล้วก็มีเพื่อนๆ ตัดช่วงนี้ไปลงในต่อๆด้วย ผมก็จะพาไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ มาดูคอมเมนต์แรกนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า MV ต่อไปจัดให้อันอันหน่อยนะคะ และคอมเมนต์ตอบกลับก็บอกว่าไม่ต้องมีสคริปต์และอีกหนึ่งตอบกลับบอกว่าจัดเพลงสาวห้าวเลย มาดูคอมเมนต์กันต่อนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าน้องบอกฉันเสียใจมากที่ดูคนอื่นจูบพี่แน็กและเมนต์ตอบกลับเมนต์เมื่อสักครู่ก็บอกว่าน้องบอกอายมาก เวลาที่เห็นและดูเวลาคนอื่นเขาจูบกันค่ะ มาต่อกันด้วยคอมเมนต์นี้เลยนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าสงสัยน้องอยากลองเล่นฉากเลิฟซีนแบบนี้บ้าง นั่น MV เพลงต่อไปเอาแบบนี้เลยนะขุยอันฮ่าฮ่าฮ่าลูกพี่จัดให้หน่อยผมอยากดู มาดูคอมเมนต์กันต่ออีกนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าดู MV ยังไงให้ตัวเองเขินฮ่าฮ่าต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์นี้บอกว่าเรียบร้อย TikTok เตือนเลยอ่ะ คอมเมนต์ต่อมากันเลยนะ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าใครแนะนำเพลงนี้ให้น้อง และต่อมาก็บอกว่าอันอันใจเย็นลูก มันแค่การแสดงในอดีต ต่อกันด้วยคอมเมนต์นี้เลยนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเขินไม่ไหวแล้วลูกสาว และต่อมานะครับก็บอกว่าถึงกับร้องเสียงหลง
I'm so shy. Look at other people kiss.